ในส่วนของตัว Mac นะครับ เดี๋ยวผม จะสรุปให้คร่าวๆนะครับ โดยทั่วไปแล้วเนี่ยมันก็จะไม่ได้แตกต่างกันมากโดยการใช้งานระบบ แต่บางคำสั่งบางคีย์ลัดเนี่ย มันจะใช้ด้วยกันไม่ได้ ทางนี้นะครับใครที่ใช้เครื่องเก่าๆเดี๋ยวผม จะบอกในคำสั่งบางคำสั่งที่มันไม่เหมือนกับ รุ่นใหม่ นะครับแม้กระทั่งว่าการอัปเดตตัวระบบปฏิบัติการให้มันเป็นล่าสุดแล้วมันก็ยังเป็นคำสั่งเดิมอยู่นะครับ ทางนี้ขึ้นอยู่กับตัวเฟิร์มแวร์ของระบบเครื่องที่เขาเซตมา โดยหลักๆนะครับตัวระบบปฏิบัติการ MacOS ที่จะลงได้นะครับ เราจะไม่ขึ้นอยู่เฉพาะทางฝั่งของเครื่องของ Apple เท่านั้น เรายังสามารถที่จะลงใช้กับเครื่อง PC ได้ แต่ว่าสเปค อุปกรณ์ต่างๆต้องสอดคล้องกับ ระบบปฏิบัติการ Mac ต้องรองรับระบบปฏิบัติการ Mac ที่ทำขึ้นมานะครับ หรือใครที่ไม่มีทุนทรัพย์ไม่มีข้อจำกัดเรื่องของงบประมาณเนี่ยก็เอา VMware ไปลองเล่นดูให้มันชินก่อนก็ได้หรือถ้าใครจำเป็นที่ต้องทำงานจริงๆเนี่ย ถ้ารันผ่าน VMware เนี่ยน่าจะมีปัญหานะครับเพราะว่า บางโปรแกรม บางอย่างเนี่ยต้องใช้หน่วยความจำค่อนข้างเยอะนะครับก็อาจจะทำให้แห้งหรือเครื่องอืดได้เพราะฉะนั้นเนี่ย เราอาจจะ เลือกติดตั้งบนเครื่อง PC เฉยๆนะครับที่สเปคแรงๆหน่อย เขาเรียกว่า Hackintosh นะครับ Hackintosh เนี่ยเราจะเอาระบบ ปฏิบัติการของ MacOS ไปยัดไปบังคับลงกับเครื่อง PC นะครับ ซึ่งเครื่อง PC เนี่ย ผมจะสรุปให้ฟังคร่าวๆนะครับเครื่องที่จะลงได้หนึ่งจะต้องเมนบอร์ดเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นของ Gigabyte นะครับ Gigabyte ของ ASUS บ้างบางรุ่น การ์ดจอเลยการ์ดจอที่แน่ๆเลยนะครับเป็นของ NVIDIA นะครับ NVIDIA นะครับแล้วก็ อาจจะเป็นในส่วนของการ์ดแลนบางรุ่นที่เขากำหนดมานะครับ ถ้าเราไม่ได้ใช้พวกนี้นะครับบางทีเนี่ยการต่ออินเทอร์เน็ตหรืออะไรต่างๆมันก็อาจจะมองไม่เห็น นะครับ เมื่อ config เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ การใช้งานนะครับก็จะเป็นเหมือนกับการที่เราใช้ Mac ทั่วไปเลย นะครับ เหมือน Mac เครื่องหนึ่ง
หาเลยเข้าเลย
หลายๆคนนะครับที่ทำงานเรื่องของพวก ดนตรี พวกตัดต่อวิดีโอ พวกตัดต่อรูปภาพ พวกอะไรต่างๆ พวกทำกราฟิก ต่างๆ เขาก็ ส่วนใหญ่เขาก็เลือกที่จะใช้ตัวเครื่อง PC ธรรมดา นะครับ มาลง Mac นะครับ จับยัดเข้าไป เพราะว่าเทียบ กันจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเอาเครื่อง Mac ที่มันทำงานได้ดีจริงๆ แล้วก็ไม่มีปัญหาจริงๆ อย่างน้อยมันก็ต้องครึ่งแสนขึ้นนะครับ
โอ้
ราคา
ตกใจเลย จะได้
ครึ่งแสนเนี่ยเรื่องของการ
เครียด
ทำตัดต่อแบบพื้นฐานแบบกราฟิกแบบดนตรีพื้นฐานนะครับ แต่ถ้าจะเอาจริงๆเนี่ย ในเรื่องของสเปคเต็มๆเลย แล้วก็ใส่โดยที่ไม่มีข้อจำกัดเนี่ย เครื่อง Mac เครื่องหนึ่งอยู่ประมาณล้านกว่าครับ
โอ้โห
แม่ ไม่เช่นจะซื้อวันพรุ่งนี้
อันนี้ก็พวกเราคงไม่ต้องถึงขนาดนั้นครับ พวกเราไม่ได้ไปตัดต่ออะไรที่มัน ต้องใช้ render เยอะอยู่แล้วจริงๆเนี่ย MacBook Air เนี่ยก็ใช้ได้ เพียงแต่ว่าในเรื่องของการ render เนี่ยอาจจะช้านิดนึงนะครับ ไม่ทันใจ นะครับ อย่าง ในส่วนของเครื่อง
ได้ก่อน
นอกจากตัวเครื่อง
อ๋อได้เลย
PC ธรรมดาแล้วนะครับ เราก็ยังสามารถติดตั้งได้กับเครื่องที่เป็นของ Apple เองนะครับ ของ Apple เองเนี่ยก็มีหลายรุ่นนะครับ ก็รุ่นที่พวกเรารู้จักแล้วก็ราคาแตะต้องได้จับต้องได้ก็คือ รุ่น Mac Air นะครับ MacBook Air
ใน Windows Control จะไม่เห็นนะ
MacBook Air แล้วก็อาจจะเป็น Mac mini
หลักใช้งาน Windows
ใครเคยใช้ Mac mini ไหมครับ
ไม่เคย
Mac mini เนี่ยจะเป็นเหมือนกล่องครับ เหมือนกล่อง ประมาณกล่องฮาร์ดดิสก์นี่แหละ
เอาตก
เล็กๆนะครับ
เบาๆค่ะ
อยู่ประมาณ10,000-20,000 กว่าบาท แล้วก็เราก็ต้องมาหาคีย์บอร์ด
หาคีย์บอร์ด USB
หาจอเอง
เออ
นะครับ หาพวกอุปกรณ์พ่วงเอง
สเปคมันต้องต่ำเนาะ
สเปคก็พอใช้ได้ครับ ถ้าทำงานออฟฟิศทำงานเอกสารทั่วไปก็ทำได้ แต่ถ้ามาทำพวกกราฟิกทำดนตรีพวกอะไรต่างๆเนี่ยก็
ทำดนตรีเขาไม่ได้ ตัวไม่ได้
ไม่ได้
คงจะมีปัญหาอยู่ ที่สูงขึ้นมาหน่อยนะครับ ก็จะเป็นเรื่องรุ่นของ MacBook Air นะครับ MacBook Air เดี๋ยวอันนี้ผมไม่มีในส่วนของ ของ ตัว Mac mini ให้สัมผัสนะครับแต่ว่าผมมี MacBook Air ตัวนี้
แต่ยกมาให้มองไม่เห็น
เดี๋ยวให้ทุกคน ได้สัมผัสดูนะครับสามารถเปิดได้ตัวนี้เป็น MacBook Air รุ่นเก่าครับ MacBook Air 2015
อ๋อของเราใหม่ขึ้นมาหน่อย 2017
นะครับ 2015 แล้วก็ ตัวนี้ยังเป็น
อันนี้ให้เลยใช่ไหม
ให้สัมผัสดูก่อนครับ
อ๋อเหรออ่า
MacBook Air 2015 แล้วก็ ตัวคีย์บอร์ดยังเป็นคีย์บอร์ดแบบ
แม็กโดเนทว่า
เขาเรียกอะไรแบบ กรรไกรอยู่นะครับแบบ scissor อยู่นะครับ
ทางนี้ครับ
เดี๋ยวขอ ลดตัว line in ลงนิดนึงครับ
ลดแล้วครับ
เดี๋ยวพี่จะถอดตัวไอ้ตัวนี้เป็น MacBook Air นะครับ MacBook Air
15
2011 2012 ขึ้นมานะครับก็จะเป็นคล้ายๆกัน แล้วก็ 2017 2018 ตั้งแต่ 2018 ขึ้นไปเนี่ย ก็จะเป็นคีย์บอร์ดแบบ
คีย์บอร์ดรุ่นใหม่
Butterfly นะครับ
แบบผีเสื้อ
Butterfly
Butterfly เป็นไงครับ
คีย์บอร์ดแล้วก็ อันนี้ก็คือ MacBook Air นะครับแล้วก็ในส่วนของ รุ่น 2020 เนี่ยเขาตัด Butterfly Keyboard ออกไปแล้วนะครับเพราะว่ามีคนคอมเมนต์มาเยอะว่ามันไม่โอเคแต่ผมใช้ไปใช้มาก็โอเคนะชอบ แล้วก็เปลี่ยนมาใช้แบบกรรไกรเหมือนเดิมนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะให้ทุกคนเปรียบเทียบกันดู แล้วก็ต่อมานะครับ MacBook Air แล้วก็จะเป็น MacBook Pro นะครับ MacBook Pro เนี่ยก็คือจะสเปคสูงขึ้นมานิดนึง สูงขึ้นไม่นิดนึงนะครับเท่าตัวเลย
เยอะอยู่นะ
นะครับ MacBook Pro เนี่ยก็จะแบ่งเป็น2ประเภทนะครับก็คือแบบมี Touch Bar นะครับ Touch Bar กับตัวที่ไม่มี Touch Bar นะครับตัวตั้งแต่ 2018 ขึ้นมาเนี่ยก็จะ อันนี้นะครับเดี๋ยวผมให้จับ MacBook Pro นะครับ MacBook Pro
โอ้
ของที่ผมมีอยู่เนี่ยจะเป็น MacBook Pro ที่เป็น Touch Bar นะครับ ราคาไม่แพงครับผมซื้อทั้งหมดก็รวม Accessory ก็แสนกว่า
โห
ก็ตัวนี้นะครับ
ใส่เกียร์พิเศษ
MacBook Pro นะครับแบบ Touch Bar แล้วก็มีตัว คีย์บอร์ดแบบ Butterfly ลองกดดูก็ได้นะครับกดดูว่า
อ๋อนี่มันซับไอ้นี่
อีกยาวไกล
อันนี้
แล้วก็รุ่นต่อมานะครับ
โอเคธรรมดา
นอกจาก MacBook Pro แล้วก็จะมีตัว iMac นะครับ iMac ก็จะเป็น
ถุงมือแล้วก็ยึด
คอมพิวเตอร์ที่ใช้แบบตั้งโต๊ะนะครับ แต่ว่า เขาจะเน้นในเรื่องของการความสะดวกในเรื่องของการใช้งานนะครับ ก็จะเป็นคล้ายๆกับ All in One นะครับ PC เหมือนกับคอมพิวเตอร์ All in One ก็คือเราก็ มีอะไรก็กดอยู่ในนั้นทั้งหมดเลย แล้วก็เป็น อีกอันนึงนะครับ อีกเครื่องหนึ่งที่เป็นเครื่องของ Mac เลยก็คือเป็น Mac ตั้งโต๊ะเป็น PC เหมือนที่เรา ใช้อยู่ครับ แต่ว่า ตัวเคสตัวอะไรต่างๆ มันก็จะเป็นเอกลักษณ์ของมันนะครับ เป็นอลูมิเนียมเป็นเหล็กทั้งหมดนะครับ อันนั้นก็เป็น iMac
อันนี้จะไม่ได้ตัวละล้าน
ที่เป็นตั้งโต๊ะเหมือนกันนะครับ เป็นทั้งโต๊ะ ตัวนี้เป็นเหมือนเดสก์ท็อปเลย เราสามารถเพิ่มอุปกรณ์เพิ่มอะไรได้ต่างๆ ได้เหมือน PC ทั่วไปเลย จริงๆตัวเป็นล้านเนี่ยเป็นล้านทุกตัวครับ เพียงแต่ว่าขึ้นอยู่กับว่าเราเพิ่มสเปคได้ ความเร็วสเปคมากขนาดไหน
อันนั้นเขาเรียกว่าอะไรนะที่เป็น Mac PC ครับ
ใช่ครับเรียก Mac เฉยๆครับ
เขาเรียก Mac เลยใช่ไหม Mac
ใช่ครับ เขาเรียก Mac Pro
เอา Mac Pro
ใช่ครับ
ซื้อ iMac แล้วก็ละ70,000
ตัวนี้นะครับพวกนี้นะครับจะเป็น เครื่องที่เราสามารถที่จะลงพวกระบบปฏิบัติการได้ของ macOS นะครับในส่วนของ ตัวปฏิบัติการล่าสุดนะครับของ Mac เนี่ยข้อดีของ Mac อย่างหนึ่งก็คือ เวลาเราซื้อเครื่องของเขามาครับ เราสามารถที่จะใช้ระบบปฏิบัติการของเขาได้ฟรี นะครับ
อ๋อเออใช่
เราสามารถใช้ระบบปฏิบัติการของเขาได้ฟรี เราไม่ต้องมาซื้อ license เหมือนทาง Microsoft นะครับ
เหมือน เออใช่
แล้วก็ตัวระบบปฏิบัติการของเขาเนี่ย ก็จะมีในส่วนของแอปพลิเคชันพื้นฐาน ที่เราจำเป็นที่ต้องใช้ให้ฟรีด้วย
ให้เลย
อย่างปกติ ถ้าคิดกันแบบ แฟร์ๆนะครับ อย่างทาง Microsoft เนี่ยเราซื้อเครื่องคอมพิวเตอร์มาหมื่นกว่า
ก็ต้องไปลง
นะครับ ซื้อคอมพิวเตอร์มาหมื่นกว่า สมมติว่า18,000อ่ะ18,000เราไปซื้อ
ลายเส้น
license Windows Pro อีก
ใช่
10,000แล้วก็ไปซื้อ Office อีก10,000 นะครับ
ที่ต้องใช้ AutoAct ครับ
อันนี้แค่พื้นฐานนะครับ แค่พื้นฐาน เราไปซื้อเนี่ย มันก็เท่ากับ
ซื้อไปได้เครื่องหนึ่ง
ตัวเครื่องที่เราจะใช้อยู่แล้วนะครับ ก็ราคาก็ไม่ได้แตกต่างกันเท่าไหร่ แถมยังอ้าวอันนี้ไม่เท่าไหร่นะครับ เมื่อเราซื้อWindows ระบบปฏิบัติการ Windows เสร็จแล้ว ซื้อ Office เสร็จแล้ว ถ้าเราไม่ซื้อโปรแกรมจอ เราก็ไม่สามารถที่จะใช้ได้เหมือนเดิม
ใช่ใช่ใช่
ผมก็ซื้อใช้ AutoAct รออะไรขึ้นก็ตอนนี้
นอกจากว่าเราจะเปลี่ยนมาใช้ NVDA ครับ
เออใช่
จอแคกเลิกคบกันไปนะ
จอ crack ก็อันนั้นก็แล้วแต่เงื่อนไขของแต่ละคนที่ใช้นะครับแต่ถ้าสมมติว่าเราเปรียบเทียบถ้าเป็น license จริงๆ แต่ ทาง MacOS เนี่ย
สู้กันได้
ซื้อมาทุกอย่างก็จบครับ
7-8 กิก แข็งแรงมาก
ซื้อมาทุกอย่างก็จบก็คือมีทั้งตัว
สามารถใช้
ใช่
ไว้
voiceover
มันจะไปได้กระโดด
มีทั้งตัวแอปพลิเคชัน
โปรแกรม แอปพลิเคชัน
ฟรีๆหลายๆอย่างให้เราเลือกใช้นะครับ ก็แล้วแต่คนจะเลือกใช้นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นพวกนี้มันจะเป็น ขึ้นอยู่กับ
ใช้วิดีโอได้
เขาเรียกอะไรความต้องการของผู้ใช้เป็นหลัก
โรงงานเลย
ขึ้นอยู่กับลักษณะของการใช้งานของแต่ละคนเป็นหลัก
ขออนุญาตครับ
ครับเชิญครับ
ไอ ตัว Mac เนี่ยนะครับ
ครับ
สามารถ set up ให้คีย์บอร์ดนี่มัน แจ้งตำแหน่งได้ไหมครับ
เปลี่ยนสลับตำแหน่งใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ฮะให้แจ้งตำแหน่งว่าตำแหน่งนี้คือตำแหน่งของ คีย์บอร์ดอะไร
อ๋อมันปิดเหมือนการใช้
เป็นเฉพาะของอะไรฮะ
iPhone
อ๋อเฮล
อ๋อเหมือนกับ Help ใช่ไหมครับ
คีย์บอร์ด Help อ่ะใช่ป่ะ
ใช่ใช่ครับประมาณนั้นนะครับ
อ๋อทำได้ครับทำได้เดี๋ยวผมจะแนะนำ
อ๋อโอเค เป็นทุกตัวเลยใช่ไหมฮะตั้งแต่ตัว
ใช่ครับ
ที่นี้เป็นตั้งแต่ตัวเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอเคครับอย่างนั้นจะง่ายหน่อย
ครับ
จบแล้ว
อ๋อมันมีตัวคีย์บอร์ด Help
มันทิ้งมานานแล้วครับทิ้งคอมพิวเตอร์มานานแล้ว
โอเค
ตัวเขาเรียกอะไรตัวจอทางฝั่ง Windows ทำอะไรได้ทาง Mac ก็ทำได้เช่นกันครับ แล้วก็ในส่วนของ NVDA ทำอะไรได้ Mac ก็ทำได้เช่นกัน นะครับในส่วนของเสียงส่วนใหญ่นะครับส่วนใหญ่ แต่ว่ามันจะมีบางอย่างบางส่วนที่ มันต่างกันอยู่นิดหน่อย นะครับเรื่องของการใช้งาน ครับ
มันใช้เล่นเกมหนักๆได้ไหม
โอ้อันนี้สำหรับเกมเมอร์โดยเฉพาะเลยครับ
เออถูกใจอาจารย์แสงเลย
พวกทำกราฟิกพวกงานกราฟิกงานเสียงงานอะไรต่างๆเนี่ยถ้าผ่านเนี่ยเกมเนี่ยธรรมดาเลยครับ
อ๋อ
สิ่งที่เขาทดลองแล้วก็เขาเปรียบเทียบกันเนี่ยทางฝั่ง Mac เนี่ย รันเกมออกมาได้สมจริงที่สุด
เออ
แล้วก็เรื่องของพว
ถอยถอยถอยเลย
กกราฟิกพวกอะไรต่างๆเนี่ย
ถอยเลยเหรอ อ๋อเคลียร์เลย
เอาเลยเอาเลย
พวกกราฟิกพวกอะไรต่างๆเนี่ยมันโอเคมากๆเพราะว่า ตัวแสดงผลเนี่ยเมื่อเทียบกับตัวอื่นแล้วเนี่ยมันค่อนข้างที่จะละเอียดแต่ว่าผมอาจจะไม่ได้ลงลึกเรื่องของการแสดงผลเพราะว่าพวกเราอาจจะไม่ได้ใช้อะไรมาก ตัว
ตาม
ตัวของ Mac เนี่ย ในลักษณะการทำงานนะครับก็จะเป็นคล้ายๆกับทางฝั่ง Windows เลยนะครับเพียงแต่ว่าเรื่องของการคำสั่งพวกเทคนิคพวกอะไรต่างๆเนี่ย มันก็อาจจะแตกต่างกันนิดนึงนะครับ
ขออนุญาตถามครับ
ครับเชิญครับ
เรื่องการเข้าถึงเวลาเราเข้าเว็บไซต์เข้าอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นยังไงบ้างครับแล้วก็อาการอ่านไฟล์ PDF อะครับ
การอ่านไฟล์ PDF จริงๆแล้ว Mac มันจะมีโปรแกรมสำหรับทำ PDF ของมันอยู่แล้วนะครับ Mac เนี่ยเป็นตัวต้นฉบับสำหรับ PDF เลยนะครับเรื่องของการอ่าน PDF เนี่ยไม่มีปัญหานะครับแล้วก็ พวกเราใช้ iPhone ใช่ไหมครับพวกเราเคยใช้แอปพลิเคชัน Book ไหมครับ
อ๋อเคยค่ะ
ตัวนั้นแหละครับ Mac ก็มีครับ เวลาอ่านหนังสืออะไร นะครับเวลาอ่านหนังสืออะไรเราสามารถอ่านเอกสารอะไร
ทำดู
เราสามารถเปิดแอปพลิเคชัน Book อ่านได้เลย
MacBook Air
นะครับหรือ เรา ตัวอินเทอร์เน็ตเนี่ยเราใช้ Safari เล่นได้นะครับหรือถ้าเราไม่ชอบ Safari เราคุ้นเคยกับ Google Chrome เราก็สามารถดาวน์โหลดมาติดตั้งได้ ไม่มีปัญหาครับ แล้วก็ยิ่งไปกว่านั้นนะครับเรื่องของ ตอนนี้ ผมมองว่าสำหรับใครที่ทำดนตรีนะครับที่เป็นนักดนตรีที่ทำดนตรีอยู่เนี่ย ผมมองว่า Mac เนี่ยน่าจะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับเป็นทางที่ทุกคนเขาเรียกอะไร พยายามที่จะ เรียนรู้แล้วก็ใช้ตัวโปรแกรมดนตรีให้มันเกิดประโยชน์มากที่สุด เมื่อเทียบกับตัว โปรแกรมดนตรีทางไม่ว่าจะเป็น มีใครจะใช้ Mac Air ไหมครับเดี๋ยวผมแต่ว่ามีคนเดียวนะ ก็เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวให้ พวกเข้าอบรมทดลองใช้ก็ได้ลองดู
MacBook Pro ยังไม่ครบนะครับ
โอเค MacBook Pro เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวผมรอ
ใครจะใช้ครับ มีใครใช้ไหม
ใครยกมือก่อนได้ก่อนครับ
ผมอยาก
ขอคนโง่ๆอย่างผมใช้ดีกว่าครับ
โอเค
เลย
นะครับลองใช้ดู
โอ้อยากใช้แม็กจริง
Touch Panel นี่มันเป็น มี Escape มีอะไรพวกนั้น
มีแวร์มันหลุด
ก๊อฟเดี๋ยวเอากลับบ้านนะก๊อฟนะ
มีแวร์มันหลุด
เขาแค่หิ้วมาเฉยๆ
แล้วก็ในส่วนของตัว โปรแกรมดนตรีถ้าเราเปรียบเทียบกันนะครับ ถ้าเป็นฝั่ง Windows เนี่ยจะมี Sonar มี Cakewalk ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
Sonar Cakewalk เนี่ยก็คือปัญหาของมันก็คือตายไปแล้วนะครับ ตายไปแล้ว Sonar นี่ปัญหาของมันคืออะไรครับ ก็ตายเช่นกัน จริงๆแล้วเขาพัฒนาต่ออยู่แต่ว่าโปรแกรมเสียงของเราเนี่ย ก็จะมีปัญหานิดนึงในเรื่องของการทำสคริปต์การเข้าถึงอะไรต่างๆ แล้วก็
ตายแล้ว
ลูกเล่นหรือ พวกฟังก์ชันการแต่งการเขาเรียกอะไรอ่ะการทำให้เสียงมันฟัง smooth แล้วก็มันดูดีเนี่ยมันมีน้อยกว่าทาง Mac นะครับ แล้วก็ในเรื่องของโปรแกรมดนตรีนะครับ voice over ก็มี voice over script เหมือนกันนะครับ
คีย์บอร์ดไมโคร
ครับ voice over script เหมือนกัน เราสามารถลงตัว voice script ตัวนี้ครับเข้าไปแล้วก็
คีย์บอร์ดไมโคร
ในส่วนของโปรแกรม ทำดนตรีต่างๆเนี่ยเราสามารถเข้าถึงได้ทุกส่วนเลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับเสียงดีมากนะครับ เสียงดีมาก อย่างแต่ก่อนที่เราเคยฟัง นักร้องอยู่ค่าย RS
ไม่มี
นักร้องค่าย OS RS แต่ก่อนเนี่ย
คีย์บอร์ดไมโคร
ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะร้องเพี้ยนใช่ไหมครับ เวลาเขาเข้าสตูดิโอแล้วเนี่ยเขาจะใช้พวกโปรแกรมพวกนี้ครับดึงเสียงขึ้นไป นะครับ แล้วก็มันก็จะทำให้เสียง smooth ที่เป็นเสียงคล้ายๆคอมพิวเตอร์ ก็ macOS ก็ทำได้นะครับ ใครมาทางดนตรีนะครับดู มาเรื่องดนตรีเนี่ยผมแนะนำให้ลองฝึกใช้ macOS แล้วก็ลองใช้ดูนะครับ แต่ผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องดนตรีเท่าไหร่ ผมก็เข้าไป แบบเข้าไปดูเฉยๆนะครับ รู้แค่ว่ามันเข้าถึง
มีโปรแกรมอะไรบ้าง
ก็มี Magic
Logic
Logic นะครับ Logic รู้สึกว่าผมจะมี crack ด้วยมั้ง <laughs> แล้วก็ จริงๆแล้วเราอาจจะไม่ต้องถึง Logic ก็ได้ครับ โปรแกรม เราดูแค่GarageBand เนี่ย ถ้าเรา
เออ GarageBand
ทำแบบ พื้นๆแบบดนตรีแบบไม่ซับซ้อนอะไรมากเนี่ย ก็คือ GarageBand ก็เหลือเฟือครับ เราใช้ GarageBand อยู่ที่ iPhone อยู่ที่ iPad เนี่ย มันเข้าไม่ถึงนะครับ มันเข้าไม่ถึงมันจะอ่านปุ่มปุ่มปุ่มใช่ไหมครับ แต่ ใน macOS เนี่ยเข้าถึงนะครับ อ่านได้ทุกตัวเลย
GarageBand นี่เข้ามากับระบบปฏิบัติการเลยไหมครับ
ใช่ครับมาเลยครับ
อ๋อ
มีมา ได้เลย
ถ้าเป็น Logic เราซื้อผ่าน App Store นี้ก็ได้เหมือนกันไหม
Logic ต้องเป็นผ่านเว็บของเขาครับ ผ่านเว็บของเขา
App Store ก็มี
App Store ก็สามารถที่โหลดได้เช่นกัน
เพราะว่าถ้าซื้อผ่าน App Store แล้วถ้าผูกบัญชีมันก็จะหักตรงนั้นเลยเพราะว่า น่าจะ100 กว่าเหรียญมั้งจำไม่ผิด
แล้วก็อีกอย่างนะครับสำหรับใครที่สนใจเรื่องของการทำเรื่องการตัดต่อพวกไฟล์มัลติมีเดียต่างๆนะครับ ในส่วนของ macOS ก็มีมาให้เช่นกันนะครับ แล้วก็รับรองว่าตัว voiceover เข้าถึงได้นะครับมากกว่า 90% นะครับ อย่างตัว ใครที่ไม่ได้ตัดต่ออะไรมากนะครับก็ใช้ iMovie ที่เขาให้มากับเครื่อง นะครับไม่ต้องเสียตังค์อันนี้เห็นไหมถ้าเราพูดถึงลิขสิทธิ์เนี่ยมันเป็นแสนแล้วครับระบบหนึ่งอะนะฮะ แต่มันก็จะมีโปรแกรมที่มันเป็น advanced ขึ้นไปก็คือ Final Cut Pro นะครับ Final Cut Pro ก็สามารถที่จะเข้าถึงได้เหมือนกัน นะครับอันนี้ก็คือเป็นแบบคร่าวๆนะครับที่ผม อยากจะเล่าให้พวกเราฟังนะครับว่า ข้อแตกต่างของตัว Mac OS กับ Microsoft Windows มันเป็นยังไง นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับที่สำคัญเลยนะครับเด่นจุดเด่นของ
นิ้ว เอาอัน นี่อยู่
Mac OS นะครับ ก็คือ
นี่ไง ใส่รหัส
จุดเด่นของมันก็คือ ตัว Touchpad ของมันเนี่ย สามารถใช้งานได้ แบบสุดยอดมากๆมันจะมีคำสั่ง
มันมีรหัสอยู่ให้ยังไงหรอก คลัม
นะครับมันจะมีคำสั่งในการใช้ Touchpad ไม่ว่าจะเป็นคนตาดีหรือคนตาบอดที่ใช้ voiceover ก็ตาม
ก็ใช้ได้ ใช้ได้
ถ้าเป็นคำสั่งของ voiceover เนี่ยเราจะใช้ Touchpad ลักษณะคล้ายๆกับ iPhone เลย
เลื่อนหรือปัด
นะครับ2นิ้วนิ้วปัดเดินหน้าปัดซ้ายปัดขวาก็คือเดินหน้าถอยหลัง
ได้
นิ้วเดียว double tap ก็คือเปิดแอปพลิเคชัน นิ้วเดียวเปิด double tap ก็คือเปิดแอปพลิเคชัน3นิ้วแตะ2ครั้งก็คือ mute voice over 3นิ้ว3ครั้งก็คือเปิดปิดหน้าจอ
ก็
นะครับแล้วก็จะมีอะไรอ่ะ2นิ้วปัดลงก็คืออ่านตั้งแต่เริ่มต้นจนถึง อ่านตั้งแต่ cursor จนถึงท้าย
เหมือนกัน
สองนิ้วปัดขึ้นก็คืออ่านตั้งแต่เริ่มต้นไฟล์จนถึงท้ายไฟล์ อันนี้เป็นต้นนะครับถ้า3นิ้วปัดขึ้นลงปัดซ้ายขวาก็คือเปลี่ยนหน้า
อืมก็เหมือน iPhone
จริงๆแล้วมัน คนตาดีที่เขาชอบใช้ก็คือ ในเรื่องของการทำกราฟิกการทำวิดีโอนะครับมันใช้ง่าย อย่างตัว ถ้าเราใช้กับตัว Magic Mouse พวกเราเคยเจอ Magic Mouse ไหมครับ Magic Mouse มันจะเป็นเมาส์ของ Apple ที่ใช้กับตัว
ตัว MacBook
MacBook ระบบ macOS ถ้าเราใช้ Magic Mouse เนี่ย การตัดต่อภาพ แต่ก่อนเนี่ย เวลาเราหมุนถ้าเป็นคน เวลาเราใช้งานกับทาง Microsoft Windows เนี่ยเราได้แค่ย่อขยายใช่ไหมครับแต่ตัว Magic Mouse เนี่ยเวลาเราหมุนเมาส์เราเปลี่ยนเนี่ยก็คือภาพเนี่ยมันจะหมุนตามเลยนะครับก็คือมันไม่ใช่หมุนแบบ ที่เป็น2มิตินะครับแต่มันจะเป็นหมุนแบบ3มิติให้ เราจะรู้ว่ารายละเอียดของภาพเป็นยังไงตัดต่อตรงไหน นะครับอันนี้เป็นต้น ในเรื่องของการตัดต่อวิดีโอก็เหมือนกันนะครับมันก็จะทำให้คนใช้นะครับดูสมจริงยิ่งขึ้น ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยไม่แปลกใจครับว่า คน ส่วนใหญ่คนที่เขาใช้พวกตัดต่อพวก graphic design พวก มัลติมีเดียพวกอะไรต่างๆเนี่ยเขาทำไมถึงเลือกใช้ Mac แม้กระทั่งในเรื่องของการทำหนังสือครับการทำหนังสือพวกอะไรต่างๆ พวก Mac ต่างๆเนี่ยเขามีพวกInDesign นะครับโปรแกรมทำพวก EPUB พวกไฟล์อิเล็กทรอนิกส์ แบบ เพียบพร้อมนะครับ ก็จะเห็นว่าคนที่ทำงานสำนักพิมพ์นะครับส่วนใหญ่เขาจะใช้ Mac กันทั้งหมด อันนี้นะครับเป็นต้นนะครับ
แล้ว นอกจากแพงแล้วนี่ข้อเสียของเขาคืออะไรบ้างครับ
นอกจากแพงแล้วข้อเสียของเขาก็คือ เสียง ยังสลับภาษาไทยภาษาอังกฤษยังไม่ได้ดีเท่าไหร่ครับ
อ๋อ
ใช่การสลับสีมันยังขั้นตอนยังซับซ้อนอยู่
ไทยก็ไทยล้วนอังกฤษก็อังกฤษล้วน
ก็เดี๋ยวผมจะแนะนำตรงนั้นเพิ่มเติมนะครับมีข้อจำกัดแค่นี้ถ้ามันสลับได้แล้วมันอ่านได้โอเคเหมือนกับ NVDA เนี่ยผมจะเชียร์ให้ทุกคนมาที่ Mac หมดเลย